สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบอยคลอง2นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเหรียญพระหุรมานนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีนะครับแต่หนึ่งนะครับเนื้อทองคำ2เนื้อเงินบนนะครับ3เนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับ4ฝาบาทลงยาน้ำเงินนะครับ ต่อมา5เนื้อชนวนมวลสารนะครับ ต่อมานะครับเหรียญล่างสุดเลยก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวิธีการดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ปึ๊บให้สังเกตนะครับเหรียญจะต้องไม่บวมไม่เบลอนะครับ เห็นไหม ตัวหนังสือจะต้องคมชัดด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวของพระ หนุมานนะครับก็นะครับจะต้องไม่อ้วนจนเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมพวกโค้ดต่างๆจะต้องไม่ใหญ่นะครับต่อคมชัดโค้ดตัวเลข run number นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ ลืมบอกนะครับถ้าเป็นเนื้อชนวนมวลสารเนี่ยเขาจะต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับเนื้อทองแดงต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเนื้อทองคำนะครับเขาจะต่อโค้ดอยู่ด้านหลังเนื้อทองคำต่อโค้ดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วแต่นะครับ เนื้อเงินก็เหมือนกันนะครับเนื้อเงินก็ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ เนื้อฝาบาทลงยานะครับก็ต่อโค้ดด้านหลังนะครับเหมือนกันเพราะว่าเขาต่อด้านหน้าไม่ได้เขาลงยาไว้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับอันดับแรกเลยดูความคมชัดนะก่อนนะครับ เหรียญเก๊นะครับมีนะครับแต่ไม่คมไม่ชัดเห็นไหม ให้สังเกตตรงดาวนะครับตรงดาวตรงเดือนจะต้องคมอย่างนี้นะครับเพราะว่าของเก๊นะครับมันจะเบลอนะครับมันจะเป็นก้อนๆนะครับ มันทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันถอดพิมพ์มานะครับเห็นไหมตัวเลข1 2ฝั่งนี้เป็น2 1ถ้าเป็นบล็อกทองคำเนี่ยตรงเนี้ยถ้าติดชัดๆเหรียญไหนชัดๆนะจะเป็นเลข14นะครับตรงเลขตรงขาตรงเนี้ย ตรงขาตรงเนี้ยครับมีเลข14เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับ เอาบล็อกทองคำมาปั๊มนะครับ เห็นไหม นะครับองค์นี้ก็เห็นอยู่นะครับจะเห็นลางๆต่อมานะครับให้ทุกคนมาดูโค้ดนะครับ การต่อโค้ดนะครับเขาจะต่อเป็นททหารพอพาน2นะครับ ย่อมาจากแม่ทัพภาค2นะครับเห็นไหม นะครับการต่อโค้ดนะครับต้องเล็กๆอย่างนี้นะครับเล็กๆคมๆนะครับเห็นไหมตัวเลขเหมือนกันเล็กๆคมๆนะครับพื้นเหรียญก็จะเป็นกระแสวิ่งเส้นยาวนะครับวิ่งตรงเลยนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ต้องส่องนะครับเห็นไหม เป็นกระแสวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับเหรียญเก๊ทำไม่ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูไม่ยากครับเหรียญนี้นะครับความละเอียดคมชัดนะครับเห็นไหม ต่างๆนะครับจุดเล็กๆนะครับ เห็นไหม นี่ครับมาต่อมานะครับให้ทุกคนสังเกตที่ขอบตัดนะครับขอบตัดของเนื้อชนวนมวลสารเนี่ย เขาจะตัดเต็มบ้างตัดไม่เต็มบ้างนะครับหมายถึงว่าตัดฉีกไปเลยตัดขาดไปเลยนะครับ บางจุดก็ตัดขาดครึ่งหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดู เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ตัดเต็มนะครับเนี่ยดูไม่ยากนะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับตัดเต็มบ้างตัดไม่เต็มบ้างนะครับเนี่ยครับเนี่ยจุดจ่ายตังเลยนะครับเห็นไหม นะครับตัวตัดตรงเนี้ย ดูไม่ยากนะครับ เนี่ยครับลักษณะการตัดนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับหูเหรียญด้านบน นะครับเห็นไหมเห็นรอยตรงนี้ไหมครับ นะครับจุดจ่ายตังเลยนะครับเหรียญเก๊ทำไม่ได้นะครับเห็นไหม ตัวตัดด้านบนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหม จะมีรอยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ นะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อชนวนนะครับดูไม่ยากนะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้มาดูตัวตัดฝั่งนี้บ้างนะครับ เห็นไหมครับตัวตัด ลักษณะก็จะคล้ายๆกับฝั่งนู้นเลยนะครับ ตัดเต็มนะครับแล้วก็ตัดไม่เต็มบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมตัวตัดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มานะครับจุดต่อมานะครับนี่ให้ดูตรงหูเหรียญนะครับ ลักษณะการตัดของหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับให้ทุกคนจำไว้ดีๆนะครับแล้วก็ ดูตัวหนังสือนะครับจะต้องตึงนะครับต้องคมต้องชัดนะครับตัวหนังสือจะต้องเป็นแท่งนะครับ นะครับ คมมากจริงๆนะครับเหรียญแท้นะครับ เหรียญเก๊ทำก็ใกล้เคียงนะครับเหรียญเก๊ก็ทำใกล้เคียง นะครับดูไม่ยากนะครับเหรียญพระหุรุมาน เนื้อชนวนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะเอาพวกเนื้อทองแดงฝาบาทเนื้อเงินมาให้ดูนะครับเพราะว่า เนื้อทองคำผมไม่มีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ